ครับประกรณ์พลิกได้ดีออกขวามา เกมของการท่าเรืออยู่ที่สุพนันนะครับเล็งหาจังหวะเลือกไปทางแฮมิลตันยังไม่ถึงครับอิรฟานโอ้หวดไปตรงนี้แล้วเหมือนไปโดนแฮมิลตันหวดอีกทีแต่เข้าทางสับลูกเดียวเอาเลยครับโอ้โหมาเลยครับหนึ่งต่อสองครับไล่มาโดยธีรศักดิ์เผยพิมายครับเดี๋ยว ค่อยว่าทีเลยครับไอ้จังหวะปะทะเป็นยังไงตอนนี้การท่าเรือยิงเข้าไปแล้วครับ
บอลตรงนี้ก่อนนะครับ มีปะทะกันครับ อิรฟานกับแฮมิลตันแต่สุดท้ายเนี่ยบอล ย้อนกลับอีทีเนี่ยที่ธีรศักดิ์ ดูอีทีตรงนี้ครับดูจังหวะยิงก่อนนะครับ โอ้โหเฉียบคมมากๆนะครับตรงนี้
กลับมาสารัต เล่นกับจักรพันธ์ทำชิงแกะมาจนได้แล้วปฐมพลเปิดมาจอดสับลูกนี้โอ้โหชนชายเข้าไปสุดยอดแล้วลูกนี้ของทางธีรศิลป์แดงดาครับหนีเป็น
โอ้โห
สามหนึ่งจนได้ครับ
โอ้โห perfect สวยสุดๆเลยครับ อาเฟรหนึ่งเหมือนกันครับดูครับจังหวะเปิดของปฐมพลแล้วดูเอี้ยวตัวยิงพวกนี้ โอ้โห perfect สุดๆเลยครับโอ้ ยิงแบบนี้เนี่ยผู้รักษาประตูก็หมดสิทธิ์เลยครับทางวรวุฒิ